ฟาดฟาด ถ้าให้หนูแนะนำนะแม่นะหนูแนะนำอย่างนี้057กับ4 4 754เนี่ยให้ตัดเอาใครชอบนะ ตัด2ชุดนี้7557มันชนอยู่แล้ว7557มันชนอยู่แล้วหนูชอบอยู่แล้ว7557มันชนอยู่แล้วนะแม่นะ ก่อนออกไปฝากรัวและรัวใจและรัวนะวานี่คือชุด3ตัวค่ะ นะคะ แคปเลยแคปเลย ขอปังๆนะแม่นะแตก3ตัวเด้อเนี้ยแม่แตก3ตัวฟาดๆเลย นะคะนี่นะ ถ้าให้หนูแนะนำนะชุด057กับ745เนี่ยให้ตัดเล่น2ชุดนี้สวย นะคะ57มันชนอยู่แล้วมันน้อยอยู่แล้ว นะคะ7557มันชนอยู่แล้ว สวยมากแม่ไม่รู้ว่าชุด3ตัวใครชอบตัดเอาเลยใครชอบชุดไหนเอาเลยแม่ นะคะ ใครไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันขึ้นมา พรุ่งนี้ลุ้นหวย0เหรอ0หรือ6เหมือน6เลย ใครไม่ทันพิมพ์เขาไม่ทันขึ้นมาฝากรัวและรัวใจและรัวนะวาวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี 1,800 คนดูค่ะ ใครไม่ทันดูงวดที่แล้ว ใครที่เข้ามาติดตามหนูใหม่นะนี่งวดที่แล้วหนูให้ตัวนี้ค่ะ งวดที่แล้วหนูให้ตัวนี้ค่ะ953เม็ดเดียวช่ำๆ ส่วนงวดนี้นะคะ ช่ำๆค่ะแคปเลย745ค่ะ แตก3ตัวงวดนี้เจบอลดังคัก แต่แม่นะดูบอกเลยปังมาอ่ะใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาชุด3ตัว ชุด3ตัวไปก่อนชุด3ตัวไปก่อน ชุด3ตัวไปก่อน ชุด3ตัวไปก่อนเลยดอกจันให้แล้วนะจ๊ะ ไม่ทันทูบนะคะอ่ะ โอเคมา เลขทูบนะคะ263นะแม่นะ เบิ้ลนะคะถ้าใครชอบเบิ้ลไป226หนูกลัวเบิ้ลนี่แหละ แคปแล้วพี่เขาว่าขอบคุณค่ะได้เลยเม็ดเดียว745ค่ะก็เอาชุดนั้นแหละมาให้นะแตก3ตัวงวดนี้อีกแตกอีก ขอบคุณค่ะพี่กระต่ายนะคะพี่จิตรไทยสวัสดีค่ะไม่ทันค่ะแคปเลยเม็ดเดียว745ค่ะอย่าลืมตัดเล่นนะ เลขทูปจุดได้263เด้อ26ดังคักดังคัก รวยๆค่ะแม่แตก3ตัวไปเลยพรุ่งนี้เจ๊บอลดังแล้วนะแม่นะเข้าถึงเจ๊บอลไม่ได้แล้วนะพรุ่งนี้ดังแล้วนะ แตก3ตัว263แล้วนะ745ด้วย2ตัวให้ยัง2ตัวไม่มีให้ค่ะมีตัวจอดทูบนี่แหละพอ นะมี2ตัวนี่แหละจอดทูบนี่แหละพอ
ไม่ร่วงเลยนะเลขหลุดเหรอ
เลขทูบเป็นเลข6กันนะ เลขทูบเลข6กันนะ มันงอเป็น6เลยนะไม่ล่วงด้วย แคปนะคะแคปแล้วพี่เขาว่าขอบคุณค่ะเนี่ย นี่เลขทูบค่ะ263จ้า2ตัวเจ๊ชอบตัวไหน745ค่ะ อะแคปค่ะ ขอบคนดูขอบพระคุณคนดู 4,200 ท่านค่ะวันนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะแม่นะ เข้า ยังไงก็เข้า4 งวดติด ฝากติดตามหนูด้วยนะแม่นะขอบคุณค่ะเข้ามาแล้ว3 งวดติดค่ะงวดนี้งวดที่4ฟาด ฟาดเลยและอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะใครอยากทานนะคะไปติดต่อแม่เฟิร์นได้เลย ผิวสวยขนาดเนี้ยผิวเนียนขนาดเนี้ย ผิวเนียนขนาดแม่ กินตัวเนี้ยค่ะ กินตัวนี้ค่ะ ของดรกังนำนะคะกูต้าเน็กนะคะ ทำไมโดนกรีดเหรอ
ที่โดนเปิดกล่องอะ
นะคะทุกคนปังมาก3 ห่อพัน จัดเลย ใครไม่ทันดูย้อนหลังนะแม่นะให้แขกอีกรอบนึงมาอาฝากโรไรโรใจแตก3ตัวนะคะเพราะจุดทูบได้เลขนี้เหมือนกันไหว้ปู่ ปังค่ะ อ่ะทุกคนโรไรโรใจรัวหน้าวาวขึ้นมาใครไม่ทันมา ให้แขกอีกรอบนึงนะ ให้แขกอีกรอบนึง ฝากเพื่อนๆลิงก์ที่ปักหมุดกันด้วยนะ แคปเลยแคปแล้วพี่ก็ว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ ถ้าใครเบิ้ลชอบ22กับ66ไปเลยจ้ะธกสออมสินไปให้หมด เป็นเดียว745อ่ะชุด3ตัวจ้า อันนี้ชุด3ตัวจ้า อันนี้ชุด3ตัวจ้าอุ้ยลดด้า091ก็สวย220ก็สวยอ้าย
จัดให้หมดค่ะ
ยังไงก็เข้าแม่ ยังไงก็เข้าค่ะเจ๊บอลเขามาแรง เจ๊บอลเข้ามาแรงยังก็เข้าค่ะ มันใจสุด เมื่อเช้าฝัน ว่าไปซื้อทอง10 บาทสร้อย5 บาทข้อมือ5 บาทมีแต่คนบอกว่า55ค่ะเจ๊บอล55ค่ะ55ค่ะเจ๊บอลค่ะ จัดเลย ชอบก็จัดค่ะประหยัดทำไม นะคะทุกคนโอเคนะแม่นะก่อนออกไปฝากรถและโรใจโรนะว้าวรัวถูกใจขึ้นมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูนะฝากเพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดซื้อได้เลยนะแม่นะทุกคนนะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณค่ะ ถ้าฝันน่ะพรุ่งนี้จะมาหาละกัน ขอวันนี้ขอสวดมนต์นั่งสมาธิตั้งจิตตั้งใจขอดีๆก่อนนะคะขอให้ได้เลขเดียวเลขเดิมนะแม่นะไม่อยากได้เลขอื่นเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนซื้อเยอะ ขอทุกคนโชคดีนะคะทุกคนค่ะ เข้าเลขธูปใช่ค่ะเลขธูป263นะคะกวาดให้หมดเลยจ้ะ สมนึกลด นะคะทุกคนค่ะสำหรับนี้ไปก่อนนะแม่นะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนนะสัญจรก็เอาเจไม่อยู่ใช่ค่ะฟาดมาฟาดกลับบอกเลยสัญจรก็สัญจรเถอะ3 งวดติดแล้ว เข้ามา3 งวดติดลดบอกเลย เชิด ปู่เมตตาลูกเพจนะปู่ขอให้ปู่เมตตาลูกเพจเจ๊วันพารวย2วันนี้คนที่เขาเข้ามาดูขอให้เขาแตก3ตัวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2567 3ตัวท้ายรางวัลที่1 2ตัวล่าง lottery ขอให้เขาแตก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 ขอให้เขาเฮงปังร่ำรวยขอให้เขาปลดหนี้ปลดสินกันนะปู่นะสาธุปีนี้เป็นปีของปู่หนูเชื่อเลยว่าปู่มีจริงหนูเชื่อว่าปู่จะช่วยเหลือลูกเพจช่วยเหลือคนยากคนจนเด้อสาธุ คนที่เขา รวยก็ขอให้เขารวยแล้วขึ้นไป ใครที่เขาไม่มีขอให้เขามั่งมีสีสุข เริ่มแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเธอสาธุสาธุสาธุนะ ปังๆเด้อแม่เด้อ เพิ่งมาให้อีกรอบนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนูแม่พูดเยอะแม่ตรงๆนะหนูไปดึงหน้ามาเห็นไหมนี่ยังเป็นรูอยู่เลย เนี่ยเจ็บไปหมด ไปดึงหน้ามาแม่แล้วหนูแบบ พูดเยอะไม่ได้ด้วย